ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆคนครับผม มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วครับ ล้างรถครับมื้อนี้สิล้างรถบ่ได้ล้างแต่ปีกายแล้วครับเบิ่งสภาพ เห็นต้นสาดมัน สิถอดหางครับ มาเบิ่งวิธีการถอดหางเลยเอาบอมถอดหางบอม นี่ครับดึงออกมาตึ๊ก มันสิมีสองล็อกครับ มีเฟียงซ่ากับเฟียงเร็ว อันนี้ดึงเข้าไปทางไหนอีกอันนี้มันเฟียงซ่า ดันเข้าไปหมุนเลย ลงแล้วครับ นี่ครับ เขาเอิ้น เท้าสร้างครับ เอาเท้าสร้างลงครับนี่ กะหมุนนี่มันคำลงกะมัน จานหนังว่าเขา เงือกขึ้นยังน้อยครับเพราะลมเหรียญหาก็ได้เหรียญ10ก็ได้ครับ ประมาณจะเครื่องเส้นนะครับ เวลารถหนักเขาต้องใส่เฟียงเลี้ยวเฟียงกันซ่าครับนี่เวลารถเบาเขาใส่เฟียงเลี้ยวได้อยู่ หมุนเลย อันนี้คือนี่ อันใดครับ
หนัก
7 ตัน 2หรอทหารนั่น
เนี่ย
ครับ ทหาร7 ตัน 2
ต้องทำไปทั้งสี่ความหมด
แมนครับคำผมจะถอดหางออก เอาบอมดึงออกมาอีกก็ได้ เป็นเฟียงอันนี้เป็นเฟียงสำหรับรถหนัก เวลานั้นกับเบิ้งจานหนางัวครับนี่มันห่างกันประมาณเนี่ยออก เขาเหรียญ10ล้มแล้วบอมท่านโอเคได้แล้ว เอาไว้โอเคมาพี่วันเนี่ย ไปหันสั้นก็ได้ เห็นไหมนี่ มาถอดสายลมก่อน ปิดวาล์วลมสองตัวนี้ นี่ครับปิดเลย ปิดวาล์วลม ถ้าให้เราเล็กนี่ปิดบ่ <laughs> ก็ปิดก็ได้ดอก อันนี้ถอดอันนี้เพิ่นมือเสีย เงยขึ้นบ่เงยขึ้นเลย
ระยะนะ
เงยขึ้น โอเค เร็วถอดออกมา โอเค เอาไว้นี่วางไว้ก่อน นี่ครับ เงยขึ้น โอเคมีลมครับลมสวนครับ อันนี้คือสวิตช์ไฟครับนี่ ดึงมาเลยก็ได้ อ้าวออกยากแต่พะเนี้ย เอาอันนี้ไฮดรอลิก ใส่ไฮดรอลิก ดึงออกสลักนี่คือเพราะปั๊มลมคือปั๊มลมอ่ะ ดึงตัวนี้ดึงตัวนี้มา เออเอาใส่บอกทั้งคุณมันยังจะบ่ลง โอเค
ก็อะไรเงี้ย
เอาไปยัง เอาเห็นยูทูบ
จ้างเด็กรถมา
นี่ โอเคเอาต่อไปมันจะได้ขับอยู่ มาพี่ผม นี่ครับ วันนี้ดึงสลักตัวนี้ นี่เขาเอิ้นยังโบกว่าจัก <laughs> เอาดึง ดึงมาทางหน้า ตึก ตึก เอาพี่เบียงเอาพี่ เออไหนวะ เออนี่
ได้แล้วบ่
ไปขับออกไปบอม โอ้ยดำเลย ออกไปเพียงออกไปตรงกันยังหักหัวไปพุ่นเด้อเราไปจอดที่หันแหละ ออกตรงกันเด้อ โอเคถอดเกิบครับมันยังนิ่ม เบรกมืออย่าลืมมาลงเบรกมือ เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า อยู่รอกันแหละครับเกียร์ถอยอ่ะ เหยียบคลัตช์ตกไหม ไป เบาเบาเบา เบาเบา ไปไปออกไปพุ่น ค่อยค่อย ค่อยปล่อยคันเร่ง ค่อยปล่อยคลัตช์ เออ ไปไปไปวิดวิดวิด ไปวนมารอบหนึ่งก่อนก็ได้ไป เออ พุ่นไปวนมาพุ่นรอบหนึ่งไป <laughs> เป็นปีครับประเทศล่างจะปีกายพุ่น <laughs> รถหนักขึ้นเรื่อยๆไม่ไปสั่งไหมไม่ได้ขี่ฝุ่น <laughs> ขี่ตมไหล
ขี้ฝุ่นบ่ สิล้างบ่
ก็ว่าจีล่าง
ฝุ่นขี้ดินนี่แหละ
ครับ โอ้เบิ่งแต่หัวก็ตลกเนาะสั่น <laughs> นี่ครับ ให้น้องฮัดตอนเลิกงานครับ โอเคโอเค มามาทางนี้แหละ ก็ แก้ว ก้อนนะ นี่ครับ เสียบอมเสียบอม คือ ดับเลยดับเลย
โดดดงดงดีว่าเกียร์สอง
ไม่กูตั้งคาดไว้กันนะกูไปเหมือนบืนบ่อเนาะ <laughs> โอ้ยบืนที่แรกเหม็นคาดเหม็นคาดเลย มากูยับเขาอีกนะปล่อยตีนดงปันเขียดน่ะ
ผงดงเลยเหรอ
ตีนดงปันเขียดเนาะ นี่ครับสมหนาโชเฟอร์ <laughs> ได้เลิกงามย่ำดีแล้วครับมื้อนี้ เอาขออนุญาตตัดคลิปครับมื้อนี้คำก่อน สวัสดีครับ